สวัสดีครับ โนนสะอาดบ้านเฮา เอาสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน พบกับช่องโนนสะอาดบ้านเฮานะครับเมื่อนี้จะพามาขายกิริตกีซ่อนนะครับ รถไฟกำลังจอดพี่น้อง รถไฟจะไปกรุงเทพครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวเขาขายกิริตกีซ่อนครับวันนี้ครับ
รังสิตแล้วรังสิตอ่ะ
ขึ้นหมดแล้วครับพี่น้องไปกรุงเทพโนนสะอาดบ้านเฮาไปหมดแล้วครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้กันแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโนนสะอาดบ้านเรานะครับ ครับดูเจ้าหน้าที่ ทำงานครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบทันเวลาขบวนรถด้วยครับ ไปแล้วครับโชคดีครับ รถขบวนนี้มาจาก หนองคายกรุงเทพ ส่งพี่น้อง โนนสะอาดบ้านเฮ้านะครับไปทำงานกรุงเทพครับ ครับ แล้วพี่น้องไปแล้วครับ โนนสะอาดบ้านเฮ้าครับ อันนี้ขบวนนี้ก็มาจาก โคราช จะไปหนองคาย ครับ สบายดีครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สถานีรถไฟโนนสะอาดบ้านเฮากะ ตอนนี้ปรับปรุงภูมิทัศน์ก็สวยงามมากนะครับ หลายคนก็ นึกถึง เหตุการณ์ เก่าๆแต่ก่อน สถานีรถไฟบ้านเราจะมีศาลาที่มุมนี้นะครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาดูสถานีรถไฟโนนสะอาดบ้านเรานะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เนี่ยครับ ตอนนี้บรรยากาศก็สวยงามดีมากนะครับ ภูมิทัศน์ แต่ก่อนก็มีศาลาที่นี่หนึ่ง หลังหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โนนสะอาดบ้านเราก็ ห้องน้ำก็จะมีเส้นทางขึ้นสำหรับคนพิการ สะดวกสบาย ฝั่งทางที่กำลังจะเดินไปจะเป็นไปหนองคายนะครับ อัน เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ สถานีรถไฟโนนสะอาดบ้านเรา อันนี้ก็เป็นศาลาสมัยแต่ก่อนนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube โนนสะอาดบ้านเฮานะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ จะนำเสนอ หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้เราไป เจาะลึก โนนสะอาดบ้านเราก็ คอมเมนต์มาที่ทางข้อความของ YouTube ช่อง YouTube ของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราถ้ามีเวลาเราก็จะไปทำคลิปให้นะครับ อันนี้เป็นคลิปของ เยี่ยมชมโนนสะอาดบ้านเรานะครับ เป็นสถานี รถไฟที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ได้สวยงามมากเวลาตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็รถไฟ ห้องน้ำก็จะมี ทางขึ้นสำหรับคนพิการด้วย นี่จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าของสถานีรถไฟ จะมืดๆไปหน่อย เส้นทางนี้ก็จะไปตลาดสดเทศบาลของเรา อันนี้หน้าสถานีนะครับ สถานีรถไฟโนนสะอาดครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชม ไปเรื่อยเวลา ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้จะขี่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตากล้องเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับตากล้องสมัครเล่นนะครับ <laughs> คนไหนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มีแต่สาวน้อย
ช่อง YouTube โนนสะอาดบ้านเรานะครับ อันนี้จะเป็นสี่แยก ตรงไปก็จะเป็นไฟแดงเป็นตลาดสดนะครับ ขับรถเจอสี่แยกเราก็ต้องจอดก่อนนะครับถ้าเกิดเราไม่จอดเผื่อรถมาข้างหน้าก็ชนเรานะครับ ดูด้านข้างนะครับก็มี ร้าน ค้าขายก็เยอะนะครับโนนสะอาด อันนี้ก็จะเป็นร้านการเกษตร อันนี้มาถึงสี่แยกมุมตลาดนะครับแต่ก่อนเป็นร้านศักดิ์สกุลนะครับ อันนี้ก็ตลาดสดนะครับ หาที่ อันนี้เป็นเซเว่นนะครับ ร้านค้าก็ปิดหมดแล้วครับเงียบเหงานะครับ ถ้าชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแล้วก็แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเสื้อ เอฟ ซี โนนสะอาดแจ๋ว ให้แฟนคลับของเรานะครับ เดี๋ยวจะพา เรามาฝั่งตลาดโต้รุ่งนะครับ ว่ามีอะไร เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตรง ตรงไปก็จะไปทางขอนแก่นนะครับ รถจอดเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าจอดกินข้าวหรือว่าจอดอะไรกันนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นธกสนะครับ ใครมีหนี้ธกสแล้วก็อย่าลืม ติดต่อธกสนะครับร้านนี้เป็นร้านอะไรเนี่ยร้าน หมูหม้อดิน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็เงียบเหงานะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ช่วงนี้ ก็ เป็นบุญข้าวสากเนาะพี่น้องเนาะ แรกนี่เขาเจ้าก็สิปล่อยผีบรรพบุรุษเฮามาถารับข้าวสากน้ำลูกน้ำเต่า ใครไม่ทำก็ญาติก็ไม่ได้กินก็ไปนั่งเหงาหงอยอยู่ใต้ต้นโพ อันนี้เป็นร้านอะไรเนี่ย บรรยากาศก็ ไม่ค่อยมีคนเลย บรรยากาศบ้านเฮาเป็นยังสี่แล้วครับเนี่ยครับเกินเงียบเหงาครับโนนสะอาดบ้านเฮา เดี๋ยววันนี้จะพาเลาะ ถึงหน้าโรงพยาบาลถึงไอ้นี่เลยครับถ่ายให้ดู อันนี้เป็นการไฟฟ้าครับ แสดงว่ารถ รถพ่วงคันนี้น่าจะมาเสียไฟฟ้าเนาะเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากให้เราทำคลิปในโนนสะอาดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ จะให้เราทำจุดไหน ถ้าไม่ไกลเกินจริงเราก็จะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็เป็นโรงพยาบาลโนนสะอาดบ้านเราแจ๋ว สำหรับ เอฟ ซี โนนสะอาดบ้านเรานะครับถ้าเกิดกดติดตามครบ หนึ่งพัน คนวันไหนจะมีเสื้อโนนสะอาด เอฟ ซี แจ๋ว จำนวน ยี่สิบ ตัวนะครับเสื้อ เอฟ ซี รุ่นแรกนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งโต้รุ่งครับ แล้วเขาก็จะมาจอด กินข้าวจอดพักรถกันครับเนี่ยครับเวลาขับมาเราก็ต้องดูรถว่ามีรถย้อนสอนมาไหม แบบนี้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แยกมันเห็นเนาะ นี่ก็จะกลับแล้วนะครับ ตากล้องเราเป็นตากล้องมือใหม่นะครับมวยสมัครเล่นนะครับ กล้องยังไม่นิ่งนะครับมุมกล้องก็จะ กระสับกระส่ายนิดนึงนะครับ นี่ฝั่งโนนสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นร้านแตงโมนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแตงโมขายแล้วครับ มันแรงพี่น้องมันแรงโนนสะอาดแจ๋ว เราไม่เข้าเลนนอกนะครับเดี๋ยวเราจะ เจอด่านตรวจโควิดนะครับ เราไม่ได้โควิดหรอกครับเราไม่มีเงินบินครับ อันนี้คือด่านสกัด ควบคุมโรคตามนโยบายของรัฐนะครับ อันนี้คือหน้าโรงพยาบาลครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้าเวร รอตรวจโควิดนะครับ ไม่รู้ว่าตรวจหรือว่ามานั่งหลับครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็แจ๋วครับโนนสะอาดบ้านเราแจ๋วจริงๆครับ ทำงานตลอดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นกำลังใจให้ครับ นี่ก็เป็นทางโค้งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านใหม่ๆที่เปิดขึ้นใหม่นะครับ โนนสะอาดบ้านเราก็ค่ำตอนค่ำคืนก็จะเงียบเหงานิดหน่อยนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากเป็น เอฟ ซี โนนสะอาดบ้านเรานะครับ ที่ เอฟ ซี โนนสะอาดบ้านเรา พร้อมที่จะแจก ผู้ที่ติดตาม ช่องโนนสะอาดบ้านเราจำนวนสามสิบตัวนะครับครบ หนึ่งพัน คนติดตาม เมื่อไหร่เรา จะแจกทันทีเลยนะครับ รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฝั่ง ตรงข้ามทกสใหม่นะครับ บรรยากาศก็จะเงียบเหงานะครับ อันนี้เป็นไทยส่งเสริม ไทยส่งเสริมเปิดรถตัวนี้ แจ๋ว เอฟ ซี นะครับ นี่เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับเราก็ไปนะครับ ไฟเขียวไปได้นะครับแต่ไฟแดงก็ต้องหยุดนะครับจะรอรถก่อนนะครับอันนี้เป็นเซเว่นนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับอยากเป็น เอฟ ซี ช่องโนนสะอาดนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับให้พิมพ์ว่าแจ๋ว แล้วก็ตามด้วยวัน ที่ วันที่เราส่งข้อความแล้วก็ ก็ส่งมาเดี๋ยวครบ หนึ่งพัน คนวันไหน เรา แจก เอฟ ซี เลย อันนี้จะเป็น ปั๊มน้ำมัน เก่าแก่ในโนนสะอาดนะครับตอนนี้ก็ เงียบเหงานะครับแสดงว่า ไม่มีคนมา สานต่อนะครับ อันนี้ก็ จะถึงหน้าอำเภอไฟก็สว่างดีนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไฟสี่ห้าหลอดตรงข้ามหน้าอำเภอทำไมไม่ติดสักที ก็อยากจะฝากถามไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ผมจำได้ก็ น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ไม่ติดกับเขาสักทีครับ นับเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ธกสเก่านะครับ นี่ก็หน้าอำเภอนะครับเนี่ย สามสี่ปีแล้วไม่เคยเห็นติดสักที ไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ขึ้นชื่อในโนนสะอาดเลยนะครับ แต่เขาปิดว่ะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสุดเด็ดโนนสะอาดกะว่าจะมากินสักหน่อย อันนี้ก็หน้าอำเภอนะครับแต่มันจะเป็นมืดๆสักหน่อยนะครับ ถ้า ถ้าไหนอยากเป็น เอฟ ซี โนนสะอาดช่อง เอฟ ซี โนนสะอาด บ้านเฮา แล้วก็ มีคนกดติดตามครบหนึ่งพันคนวันไหนเนี่ยนะครับ เราจะมีเสื้อ เอฟ ซี โนนสะอาดแจ๋วปีหนึ่ง แจก รอติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์และ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ ช่องโนนสะอาดบ้านเฮาก็ราตรีสวัสดิ์ขอให้โชคดีโนนสะอาดบ้านเฮานะครับ เจอกันใหม่นะครับแจ๋ว